เราเวลาไปเรียนก็คือแบบอายเพื่อนด้วยแล้วสิวมันก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะทําให้เราไม่มั่นใจหรือบางทีเวลาเราแต่งหน้ามันก็แบบไม่ได้เรียบเนียนไปกับผิวขนาดนั้นค่ะก็ชื่อกิบนะคะตอนนี้อายุ21ปีค่ะเป็นนักศึกษาอยู่ค่ะก่อนหน้านี้ก็คือเป็นคนที่เคยติดสารมาก่อนค่ะแล้วก็มีช่วงที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยแล้วก็แพ้น้ำเงี้ยสิวมันก็จะขึ้นมาแบบเยอะมากทั้งหน้าเลยค่ะแล้วสิวมันก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะทําให้เราไม่มั่นใจหรือบางทีเวลาเราแต่งหน้ามันก็แบบไม่ได้เรียบเนยยยนนนนนนนไัับบบววาาาดดด้้คคืืออออเเเแแร์ตมมลหุ่ เห็นว่าอุย้ยคนนี้เขารีวิวอันนี้ก็น่าใช่เงี้ยค่ะพอเราลองไปซื้อมาใช้เสร็จแล้วปุ๊บหน้าก็แบบเป็นสิวเพราะว่าเหมือนตัวนี้มันมีสารประหลอดอยู่ว่าทาให้หน้าหนูก็คือเหมือนแบบยิ่งแพ้ไปกันใหญ่จุดเริ่มต้นเลยก็คือเห็นรีวิวค่อนข้างเยอะค่ะใช้แล้วหน้าดีขึ้นผิวใสขึ้นสิวหายเลยเงี้ยค่ะก็เลยแบบลองซื้อมาใช้ดูหนูรู้สึกว่ามันเห็นผลตั้งแต่ขวดแรกที่ใช้นะสําหรับตัวนี้นะคะตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบอยากหน้าขาวใสด้วยคะ่ะแล้วก็ลดรอยสิวได้ดีพอหน้าเราเริ่่่่่มมมมมดดีีีขขึึ้้้มม้ใใ้้นนนนนนอยยาาาาาาางเเเเททใใใใหหรรควววววัััจตพะลส สวยใช่ไหมเวลาคนเวียนเนี่ยคนก็จะทักว่าแบบเอ้ยใช้อะไรหน่าใสจังเลยอะไรแบบนี้อยากจะแนะนําว่าอยากให้เลือกผลิตภัณฑ์แบรนด์เยอเพลเป็นหนึ่งในตัวเลือกสกินแคร์เพราะว่าปลอดภัยแน่นอนมีออยสามารถตรวจสอบได้นะสุดท้ายนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าใครกําลังที่จะลังเลอยู่หรือว่ายังก็อยากให้ลองเปิดใจใช้ดูนะคะเพราะว่าสินค้าเนี่ยมีคุณภาพจริงๆสารสกัดต่างๆคือเรามีการคิดค้นขึ้นนําเข้าจากต่างประเทศก็มีนะคะดังนั้นก็คืออยากให้ทุกคนเปิดใจลองใช้ดูนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ